ตอนนี้ลูกสาวก็มาเอาอาหารแล้ว ลูกสาวกำลังมาตักอาหาร
เนี่ยมาแล้วก็ชอบถ่าย อย่ามาทำ
อาหารเยอะ FC นี่ เลือกกินได้ตามสบายนะคะ FC
ไม่ต้องมาถ่าย ถ่ายก็ถ่ายอะไรก็ ไม่ต้องมา
หันหน้ามาเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้น่ะ
เมื่อวานอ้าปากอะไรก็ไม่รู้
เออเดี๋ยวแม่จะลงให้ แม่จะลบให้
ไม่ต้อง ถ่ายขี้ ไม่ดูอ่ะตอนอ้าปาก
อันนี้อร่อย พอแล้ว เดี๋ยวยายก็จะหาของกินในมาที่นี่
菜盘放过有这个每一个菜都有。
กินขนมจีบ เอาสักหนึ่งชิ้น โอเค เอาชิ้นเดียวพอ เดี๋ยวกินไม่หมด พามากินสลัดอีกนะคะ FC สลัดผัก น้ำจิ้มเขาอร่อย อันนี้อร่อย มีมะเขือเทศ มีเหมือนก๋วยเตี๋ยวบ้านเรานะคะ FC นี่ น่ากินนะคะ ถ้าบ้านเราเขาเรียกก๋วยเตี๋ยวเนาะอันนี้มันเป็นบะหมี่นะคะ กุ๊กสวยมาก นี่นะคะ FC น่ากินอ๋อ เส้นบะหมี่ กุ๊กทำน่ารักมากยิ้มสวย อันนี้คืออะไร อ๋ออันนี้ นี่ เขาทำให้มันร้อนอยู่นะคะ FC เมื่อกี้ยายกินแล้วอันนี้ก็อร่อย ถ้ามันเย็นแล้วก็จะทำให้มันร้อนอีกได้ มีเค้กด้วยนะคะ FC อันนี้ข้าวโพด อันนี้ข้าวโพดทำให้มันร้อนกับมัน ข้าวโพดกับมัน ให้ร้อน อันนี้ก็ไข่ หนึ่ง คลิปยังไม่ได้ถ่าย อันนี้ขนมปัง อันนี้มีนมด้วยนะคะ FC อันนี้มีนมด้วย เดี๋ยวจะกินนม อันนี้ไปกินกับนมนะคะ FC อันนี้น้ำผลไม้อันนี้น้ำข้าวโพดเหรอ น้ำข้าวโพดก็น่ากินนะกับถั่วเหลือง อันนี้กาแฟนะคะ FC อยากกินก็กดเอาอย่างนี้นะคะ น้ำข้าวโพดกับถั่วเหลืองเราจะกินถั่วเหลืองเราก็กดเอาอยากกินข้าวโพดก็กดเอา บรรยากาศข้างนอกรถวิ่งฝนตก ฝนตกนะคะ FC ตอนนี้บ้านเรากี่โมงแล้วไม่รู้